สิว่าจังไดล่ะบ่ขึ้นบ้าง ไปลูกไป
เอาครับมัดเด็ดในสนามครับ วุฒิชัยเบิกฟ้า โอ้ สบายใจสบายใจ ที่นี่เลย ดูครับดูครับโอ้โห เอ้ยสบายใจครับขึ้นแบบนี้ครับ เอาละครับ ขอเนี่ยเอา เป็นบังแรกของงานมือนี้บ่ครับนะบ่ผ่านมา8-9บังแล้ว วุฒิชัยที่เฮ็ดได้บ่ครับ ความหวังของเซียนไล เฮ็ดได้แล้วครับเข่าข้อแล้วปิด ล่างเบียด เอาวางหางเรียบร้อยครับสบายใจครับ เกือบเท่าไหร่ก็เกือบเท่าไหร่ เกือบ50หมวก80เอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆครับ
เตียนแหละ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 
โอ้ยเอา น้ำเบาวันฟันหลอกันเลยครับพี่น้อง
อะยะเต็มมืออะยะ
ผักแน่ผักแน่เบาวันผักแน่
จักหานาทียังเอาลงเด้อกล้องอ่ะ
บรรยายนะครับ
ผักไหนรุดเลย
มันบ่เห็นแสดงว่าขึ้นคักแล้วเนี่ย
มันรุดครับนี่รุดแล้วนี่ หายจ่อย
เนี่ยอย่าให้รุดอย่าให้รุดอย่าให้รุด ขึ้นสูงครับพี่น้อง
ติดนะครับพี่น้อง
เอาบรรยาย
แต่กล้องมือสั่นครับ
อย่าขาดการติดต่ออย่าขาดการติดต่อ ตาเทพเจสีตาเทพทำงาน ผมใส่ตาเทพ เบาครับเบาครับเบา จังหวะสุดท้ายเบาครับ
เนี่ยหรอกมานี่200กว่าโล
ผ่านไปนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการค้นหานะครับ เอาติดแล้วครับติดแล้ว ความหวังของหมู่บ้านนะฮะ สำหรับวุฒิชัยเบิกฟ้า ชัดเจนแล้วครับ เอา
อย่ามาทิ้งคนเด้ออย่ามาทิ้งอย่า
เอาออกไกลๆนะครับเด้ออย่าสูงนะ อยู่สูง
บอกที่งานในเครื่องบอกว่าแน่เบิงขวาเมฆขาวประมาณ2ว่า
ตาเบาเห็นแล้วบ่ครับ ตาเบาเห็นแล้วบ่
แน่ขวาทั้งขวาเมฆขาวประมาณ2ว่า
เมฆขาวปุยนะฮะพี่น้อง เมฆขาวก้อนนี้บ่ครับกลมๆนี่บ่
ก็กลมทั้งขวาเดินบอกเขาไว้บอกเขาไว้เบิ้งไว้เขาแตกเขาหันหมดทุกคนเลย
อันนี้ครับพี่น้องครับ นี่เมฆขาวกลมครับ โอ้400ผ่าน
เห็นบอกคนนี้เนี่ยนั่น คนขาวนั่น เปล่าเห็นไหมครับ เกือบ500
เกือบ500บาทมันสิพัดมันสิเข่าสีขาว
เบิ้งเมฆขาวทั้งขวานะครับ
มันบ่เข่าสีขาวมันบ่
แมนบอครับทั้งขวาประมาณ2 วา
โอ้บ่เข่าสีขาว
ใต้ฝาขาวลงมานี่มันจะไปแหลมๆนี่ไหมครับ นี่ละที่ผมบอกนี่ไหม
410คะแนนผ่าน
บอกเราว่าได้เยอะนะครับ400หลายเติบ คิ้วขาวนะครับขาวอีกก็โดนหายขยับเขาจุดนั่นนะครับ โยกมาเกิดตัวเขาหาฝาขาวที่ฝังตัวสามสั้นนะท่าน
ครับ
80,000เลยกู80,000เนี่ย
สุดยอดทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้าครับโอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอดมากๆเกิดตัวมาพักสอง
ฟอร์มดีมากๆครับ
เบิ่งพักที่สาม
เจ๊ไอ้เบิ่งน้ำเนี่ย ไปไหมบอกเขามีขาวแล้วบ่
450
สุดยอดครับสุดยอด
แน่นอน
โอ้เอากู้ศักดิ์ศรีเสียไรได้ครับพี่น้อง
จะเป็นโก้จะเป็นเนียนจะเป็น ลักษณะแบบนี้ผมไปเขมรนี่เขาที่บอกว่าระอระอ จุดนี้ถือว่าได้ช่องได้อย่างดีนะครับ คอยโยกคอยหมุน ลดระดับเบาๆ
เลขที่ออก
ตามลงมา ตึ้ง409
เอ๊ะนะจ๊ะนะเอ๊ะ โอ้สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดจริงๆครับวุฒิชัยเบิกฟ้า เป็นไงครับ
สุดยอดสุดยอด
แอตธนพัฒน์ครับ
มือไหนกับ495มือนี้490บ่แม่นเรื่องแปลกครับสำหรับวุฒิชัยเบิกฟ้า
ครับผม
สุดยอดของบั้งไฟ
เอ้ย เฮ็ดได้อีหลีครับ หลังจากที่บังไฟอยู่ฐานนี่บ่ผ่านพ่อบังนะครับวุฒิชัยเบิกฟ้าสามารถกู้นา แฟนพันไลได้ครับ สุดยอดครับพี่น้อง
นะครับ